สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้บ้านเนี่ยก็เอาดินเอาหินนะคะ หินมาถมข้างบ้านค่ะเพื่อนพอฝนตกแช่มากเลยค่ะ ฝนตกทีไรน้ำ ขังทุกที่ค่ะแล้วก็ลื่นด้วยกันเพื่อนค่ะ ก็เลยจัดการก็ซื้อหินมาค่ะประมาณ3 คิวรถค่ะเพื่อน มาให้รถนะคะรถแทรกเตอร์มาเกลี่ยค่ะ ไม่งั้นก็เป็นหลุมเป็นบ่ออีกค่ะเพื่อนถ้าเราไม่เกลี่ยเกลี่ยกับคนไม่ไหวค่ะ สู้ไม่ได้ค่ะเกลี่ยกับคนนะคะถ้าใช้รถแทรกเตอร์กันเพื่อนค่ะ พอฝนตกทีไรก็น้ำขังขังก็เดินลื่นนะคะเมื่อวานเนี่ยยายต้อยโดนนะคะ หัวฟาดพื้นไปเลยนะคะดีที่ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนเนี่ย พอดินเพราะว่าฝนตกเนี่ยดินหน้าดินก็จะพองแช่ๆลื่นค่ะเพื่อน ค่ะก็เลยให้ ซื้อนะคะซื้อหินมาถมเลยเพื่อน ลงทุนสักนิดเพื่อชีวิตเราจะได้อยู่ยืนยาว